แปด เก้า สิบ มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมา ผู้แทนมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนำโดยรองอธิการบดีฝ่ายกิจการต่างประเทศพร้อมด้วยคณะ ได้เดินทางไปร่วมกิจกรรมการเฉลิมฉลอง การสอบบาลีแบบรามัญญนิกาย ของคณะสงฆ์รามัญนิกายที่รัฐมอญ ประเทศสหภาพเมียนมาหรือประเทศ สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา แล้วเราได้ไปร่วมพิธีฉลองในคราวนี้ท่านได้จัดการเฉลิมฉลองครบรอบ หนึ่งร้อย ปีของการจัดสอบแบบรามัญญนิกาย คำว่ารามัญญนิกายก็คือนิกายหนึ่งของ คณะสงฆ์ของสหภาพเมียนมาซึ่งเป็นนิกายที่ชาวบ้านเราเรียกว่านิกายมอญหรือนิกายรามัญ รามัญนิกายซึ่งท่านมีวัฒนธรรมที่เกี่ยวพันกับประเทศไทยเรามาตั้งแต่อดีต ในปัจจุบันนิกายนี้ก็มีอยู่หลากหลายในประเทศไทยเรารวมถึงมีวัฒนธรรมที่เข้มแข็งเป็นของท่าน ในการเดินทางไปคราวนี้เราก็ได้ร่วมให้กำลังใจในการพัฒนาการศึกษาในแบบบาลีของรามัญญนิกายซึ่ง ท่านได้จัดการศึกษาในรูปแบบของประเทศสหภาพเมียนมานั่นแหละแต่เป็นการสอบแบบท้องถิ่นหลังจากสอบแบบของท่านแล้วก็จะไปสอบแบบคณะสงฆ์ของ สหภาพเมียนมาด้วย แล้วการทำงานของคณะสงฆ์รามัญญนิกายก็ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ถือว่าเป็นวัฒนธรรมเป็นรูปแบบการปฏิบัติการจัดการศึกษาการปฏิบัติพัฒนาตนเองและการปฏิบัติเพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนาของท่านได้เป็นอย่างดีในขณะเดียวกันนั้นก็ยังมีผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาของรามัญญนิกายที่ท่านได้ตั้งวิทยาลัยสงฆ์ขึ้นมาที่เรียกว่าวิทยาลัยพุทธศาสตร์รามัญญะแห่ง รัฐมอญที่เมืองเมาะลำไยนะฮะเราได้ไปร่วมพิธีนี้ท่านได้ร่วมประชุมกับพวกเรา ในคืนวันที่เจ็ด มีนาคมและจากนั้นวันที่แปดก็มีขบวนขบวนแห่ ธงแห่วัฒนธรรมแห่การสอบขบวนการสอบของท่านและวันที่เก้าก็เป็นการเปิดสัมมนาและการสอบบาลีของท่านและวันที่สิบก็เป็นการสอบอีกวันหนึ่งการจัดการศึกษาและการไปร่วมสังเกตการในคราวนี้ก็นับว่าเกิดประโยชน์สำหรับการพัฒนาการศึกษาของวงการศึกษาและการปฏิบัติพระพุทธศาสนาในโลกปัจจุบันสืบไป